สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งราคาถูกทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีแท่นเล็กๆแต่พลังเสียงสุดยอดมาให้ชมครับผม ตัวนี้เป็นของ ดี โอ นะครับผม โมเดล สามร้อย วัตต์บวก สามร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ เป็น Power Class D Switching นะครับ ตัวเล็กๆครับ ตัวเล็กมากเลยนะครับ เท่าคอร์สเลยครับ ตัวของเขาเท่าคอร์สเลย ตัวเล็กมาก น้ำหนักเบามากนะครับ ตัวนี้ไม่ถึง ไม่ถึง สี่ โลนะครับ ประมาณ สาม โลกว่า สภาพก็ถือว่าสวยนะครับ ผมยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเลยครับ อันนี้เป็นรอยสติกเกอร์เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่รอยถลอก นะครับ แต่แรงมากนะครับ ผมลองขับ สิบสอง นิ้วดูแล้ว ข้างละสองดอกเนี่ย โอ้โห ไฟขึ้น สอง เม็ดก็ลั่นแล้วครับ ด้านหลังครับผม ปลั๊กไฟสเปคคอน พัดลม สาม ตัวนะครับ พัดลมระบายความร้อน สาม ตัว ระบายทันแน่นอนครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ โอ้เสียงดีนะครับตัวนี้ เสียงดีมาก สำหรับคนที่ชอบเล็กๆ แรงๆ เสียงดี กลางแหลมนี่ใสปิ้งเลยครับ ลืมคำว่า class D ใช้ขับกลางแหลมไม่ได้ไปได้เลย ตัวเนี้ย ขับกลางแหลมใสกว่า class เอ บี บางรุ่นอีกนะครับ สุดยอดครับผม สนใจสอบถามได้นะครับผม คอมเมนต์ได้เลย